สู่ช่องสมบูรณ์ครับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบกันแล้วนะฮะโอเคเรามาถึงกัน อี พี ที่สิบได้ยังไงนะเนี่ยเรามาถึงเวลเก้าและบล็อกที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบสอง บล็อกกันนะฮะ ไปเราจะไปเล่นเกมกันเลยนะครับไปซึ่งเรามาภารกิจแรกคือสังหาร Warden ภารกิจที่สองคือจบมังกรนี่คือภารกิจของเรานะไปเราจะไป ขุดเอ่อโซนตัวนี้กันนะครับเอ้า อุ้ย skeleton เอ้ย skeleton โอ้ย skeleton พูดผิดครับผม โอเคเนี่ยมันชอบมีดินนะครับทำให้ผมนั้นขุดผิดนั่นเองนะฮะโอเคนะครับเนี่ยมันก็มีบล็อกไม้ด้วยเหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นโอ้ย ปะปะกระเป้า อันนี้มันก็ดินปกติอ่ะดิน โกหรือไม่นะครับไปรับชมกันเลยโอเคตอนนี้เราขุด redstone บล็อกดินมีต้นไม้ ต้นหญ้าอ่าเรียบร้อยแล้วก็มีบล็อกสีชมพูครับเราไม่ต้องปลูกเลยนะฮะโอเคจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยต้องปลูกเลย skeleton อยู่ในน้ำ โอ้ยติดพิษติดพิษเหรอตายตายไอ้น้องชาย ระวังทรายนะครับเป็นที่ประดับตกแต่งครับโอเคเรียบร้อยปุ๊บ อันนี้คือดิน เหล็ก ขุดไปแล้วครับโอ้ยอูดอย่ามาบังอย่าไปดินะอย่าไปดินี่เรียบร้อย โอเคนะครับเราก็มาขุดดินนะครับหินต้นไม้นี่มันชอบมีบล็อกชมพูครับผมไม่ชอบไม้ชมพูเท่าไหร่ โอเคนี่คือไม้แดงบอกไม่ชอบไม้ชมพูก็มาไม้แดงซะงั้นนี่เล่นมุกอะไรกันครับเนี่ย โอเคหลังจากนี้นะครับขุดดินต่อปุ๊บ อ่าเรายังไม่เจอ Warden เลยนะครับภารกิจแรกไม่รู้เราจะสู้กับ Warden ได้ไหมเพราะเรามีหอกพอไซดอนเอ้ยหอกพอไซดอน นี่เสียงดังฟังชัดนะครับหอกโพไซดอน โอเคมาเฮ้ยอูดอูดเป็นไรวะ อูดเจอผมหมากัดเฮ้ยอูดเจอหมาผมกัด อูดผิดโอเค เรามาขุดดินกันต่อขุดหินขุดดินขุดเหล็กขุดเอ่ออะไรไม่รู้แหละ เจอกองขุดมาตั้งนานยังไม่เจอ NPC นะครับโอเคเราจะมาเปิดเพื่อดูว่าจะมี NPC หรือไม่ปั๊บ ทอง เหล็ก ถ่านแล้วก็เพชรหนึ่งก้อนเอามาทำอะไร ต้นไม้สีชมพูนะครับมาอีกแล้วโคตรเยอะเลยช่วงนี้โอ้โหผมมีไม้เป็นตันแล้วตอนนี้ ตอนนี้เรายังไม่เจอ Warden เลยนะครับโอเค แล้วก็ขุดหินต่อไป โอ้น่าจะเจอตอนเวลสิบหรือเปล่าหรือว่าไม่เจอนะฮะ ตอนนี้นะครับเป็นเวลที่สูงมากๆในการเล่นนะครับ โอ้โหเวลสิบก็ อี พี ที่สิบไปต่อนะฮะโอเค ปั๊บ อ่านี่คือบล็อกอะไรมันโอ้ยอะไรดำๆอะไรอะไรดำๆมันใช่ไหมน่ะ โอเคโอ้ย โอ้เสียงอะไรก็ไม่รู้สรุปไม่มีอะไรโผล่มาโอ้ทีหลังไม่ต้องมีนะ โอเคในบล็อกหินนะฮะบล็อกไม้ ต้นไม้เหล็กอ่าโอเค ดินนะครับเจอดินบ่อยมากช่วงนี้โอเค ในถ้ำมันมีดินด้วยเหรอครับท่านผู้ชม โอเคเอ้าบล็อกล่องหนออกมาอะไรมีหินนะครับ แล้วก็ อ่าส่วนนี้นะครับเป็นบล็อกไม้ บล็อกหิน บล็อกอะไรไม่รู้ โอ้ตอนนี้นะครับ บ้านของผมกลายเป็นสวนสัตว์สาธารณะแล้วนะครับ มีทั้งหมูนะครับ แล้วก็ มีม้ากระดูกด้วย แล้วก็มีแมวนะฮะ มีมีหมา แล้วก็มีอูฐ มีลาบูบู แล้วก็ อะไรเยอะแยะมากมายเคขุดต่อไปนะครับ ภารกิจของเราภารกิจแรกคือฆ่า Warden โอ๊ย ไอหมู ดินขุดดินขุดไม้นะครับโนโนโนไปนะครับ ผมนะครับ เป็นหวัดอยู่นิดนึงนะครับ เสียงผมเลยแปลกและแตกต่าง ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอซอมบี้เลยครับท่านผู้ชม ก็เจอแค่ช่วงแรกๆนะครับ โอเค ผมไม่ต้องการไม้ชมพูแต่ไม้แดงนั้นโผล่มา ขุดต่อไปนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ สรุปไม่มีอะไรโผล่มาเราก็ขุดต่อไปโอ้ย เฮ้ย skeleton นะครับฟันหนึ่งที เอาดิ เอาดิเอ้ยรู้เหรอโปรเหรอโปรเหรออันนี้โปรแบนได้ไหมเนี่ยโอ้โหแบนไม่ได้หรอกอืม นี่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เจอ skeleton นะฮะ ได้ทำการยิงนางหนู โอเค emerald ของเต็มโมโห โอเคนะครับ เราจะมาสร้างที่เก็บของกันนะครับ โดยสร้างกล่องนี้ปุ๊บปั๊บปั๊บวางครับเรียบร้อย อันนี้บล็อกนะครับ emerald เรามีเยอะแล้วนะครับ เราก็เก็บไว้แล้วก็ lapis แล้วก็บล็อกอะไรไม่รู้นะ หลังจากนั้นเราก็เก็บไม่ดิ เราเหล็กเหล็กต้องเก็บไว้กับตัว ไม่ต้องเก็บล่าไว้ในนี้แหละ เพราะว่าเราต้องขุดอีกเยอะนะครับ อันถัดไป ปั๊บเรียบร้อย อันนี้อ้อยเหล็กกระดูกนะครับ ไม้ นี่อะไรไม่รู้นะ เก็บไว้ก่อน ของที่จำเป็นนะครับ เราจะไว้ข้างล่าง นะครับ โอเค โอ้ยเนี่ยลาบูบูเนี่ยออกไปได้ไหม ไม่อยากตีเลยเดี๋ยวหมามันเข้ามากัด อู้ออกไป โอเค สวยออกไปแล้วนะครับ โอเค เราขุดต่อไป เวลสิบนะครับ มา อ่า นี่คือ lapis ปึ๊บ อ่าเรียบร้อย นี่สีดำ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร ปึ๊บ อ่า skeleton มาอีกแล้ว เจอแต่ skeleton เนี่ยชอบมาบังอ่ะ โอ้โห แล้วก็เจอหมาผมกัดตาย นะครับ ลาบูบูของผมนะ โอเค ขุด อ้าว ถึงเวลถัดไปแล้วเหรอ โอเค หลังจากนั้นพอถึงเวลถัดไปนะครับ โอเค ผมก็จะมา เอ่อ เก็บของนะครับ อ่า เราได้กล่องมาหนึ่งกล่อง หลังจากนั้นปุ๊บ วางกล่องไว้ อ่ะ เก็บของไว้เตรียม เฮ้ย เจ้านี่มันคืออะไรกัน นี่มันคืออะไร เนี่ยใบพัดหรือเปล่า เราได้แครอทมาหนึ่งก้อนนะครับ ไม่รู้ได้มาจากไหน แล้วก็ได้เจ้าบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่มันชื่อว่า เอ่อ พา ฟอสซิล ครับ คล้ายๆฟอสซิลของ เอ่อ ไดโนเสาร์นะครับ ที่ อ่า นานมาแล้ว โอเคนะครับ เสียงผมจะขัดนะครับ เพราะผมเป็น เป็นป่วยนะฮะ เป็นไข้ มาครับ เวลสิบจะถึงแล้วครับ ขอให้เจอ NPC เถอะ โอ้โห มีแต่ emerald ไม่มี NPC ไม่รู้จะเอามาทำอะไร มาแล้วทอง เปิดมาเจอทอง แล้วก็เจอโต๊ะเหล็ก ยังไม่ต้องคราฟเลย แล้วก็เจอฐานด้วย redstone นะครับ แล้วก็ไม้นะครับ ไม้ธรรมดาไม่รู้จะมาทำอะไร แล้วก็เอ่อไม้ธรรมดาไม่รู้จะมาทำอะไรนะฮะ โอ้เจอแต่ไม้นะครับ เราเจอไม้สามอันแล้วเนี่ย คือไม้มาเป็นแท่งไม่ได้แล้วไง โอเคไม้แล้วโอ้โหแทนที่จะไม้มาเต็มรูปแบบ หรือว่าเราอยู่ในบ้านของสลาม สลามจิ๋ว นะครับ นี่ไงไม้เป็นบล็อก เออ โอ้ไม่จิ๋วแล้วแหละ โอ้โห นี่มันไม่ใช่สลามจิ๋วนี่หว่า มันคือสลามยักษ์ ตายไส้น้อง ตายไส้น้อง แล้วมันก็จะแยกร่างออกมาเป็นสี่ร่างนะ อ่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำอะไรผมไม่ได้หรอกปุ๊บใครตีผม นี่ อะตอมิกซึม เรียบร้อย เหล็ก โอเคนะครับ โอเคโหตอนนี้เราใช้ pickaxe นะครับ ซึ่งแบบโอ้โห เจอไม้อีกแล้ว โอ้โห ไม้ เจอแต่ไม้ วันๆเราเจอแต่ไม้ เอ้าเพชร โอ้โห เราเจอเพชร นี่แหละครับ เจอเพชรครั้งแรกก็ยี่เนี่ยครับ แล้วก็ redstone ทอง เฮ้ย หมู ออกไปที่ หมูนะครับ โอเค แล้วก็ไม้นะครับ แล้วก็ redstone แล้วก็ถ่านนะครับนะเรียบร้อยหลังจากนี้เราก็ขุดไม้นะครับเจอแต่ไม้ เฮ้ย นี่ นี่ไหนสลามเหรอ เยอะแยะ โอ้ย ออกไปที่เสียงนะครับ โอเค สลามเยอะเกินนะฮะ เคทองนะครับ ต้นไม้ redstone หินนะครับบล็อกไม้
โอเคมาเมื่อกี้นะครับคลิปบั๊กนะครับคลิปบังบั๊กนะครับ คลิปอย่างบั๊กครับท่านผู้ชมที่คลิปตัดเมื่อกี้นะครับเพราะคลิปมันบั๊กนะครับนี่ครับผมได้ของมาเยอะแยะเลยฮะมาดู นี่ได้เอ่อที่ตายเกิดนะครับเจ้าเอ่อตัวของ npc ได้โล่ได้ emerald โอ้โหได้ของเยอะแต่สุดท้ายนะครับเกิดติดบั๊กบั๊กปักปักนะครับโอ้โหซวยเลยทีนี้โอ้โหพังเลยนะครับ โอเคมาเรามาขุดกันต่อนะครับจะเจอเอ่อ Warden หรือไม่นะครับ ภารกิจคือสังหาร Warden กับมังกรนะฮะ แล้วก็เจ้า Wither สามหัวนั่นเองไปเราไปรับชมกันเลยนะครับโอเคตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ผมได้ขุดมาเต็มร้อยโอเคเจอเพชรสวย โอเคตอนนี้ติดปลั๊กไม่เป็นไรนะครับโอเคเราถึงเวลสิบกันแล้วนะครับ นี่กระจกเห็น นี่กระจกเห็นผึ้งด้านหลังไหมครับถ้าผมขุดปล่อยออกมามันอาจจะต่อยผมจนตุย เพราะฉะนั้นผมเลยขังมันไว้ด้านใน งั้นเรามาขุดกันต่อมาดูกันว่ามันจะขุดเร็วหรือช้ากันแน่นะครับ โอเคหลังจากนี้เราก็ขุดฐานแล้วก็ขุดเหล็กถัดไปแล้วก็ขุดเจ้าวันพีช แล้วก็เห็ดน้อยร้อยลีลา ดูพึ่งจ้องจะเล่นผมนะฮะตึง โอเคเราก็ขุดบล็อกไม้ไป ตอนนี้นะครับโอเคเป็นที่เรียบร้อยเราก็ขุดบล็อกไม้หินทองวันพีชถ่านทอง เหล็กนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยตัวบินได้ไม่ได้ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวครับ อย่าบักอย่าติดบัก ปึ๊ดโดดโอ้โหโดด โดดโอ้โหสวยชิวชิว อ่าแร่แดง บล็อกไม้ ถ่านหินนะครับ บล็อกไม้แล้วก็ ดินหิน เอ่อแล้วก็บล็อกอะไรไม่รู้นะครับวันพีซเลสโตนถ่าน โอเคแล้วก็ขุดต่อไปครับขุดไปเรื่อยๆนะครับดูจากโปรไฟล์ด้านซ้ายของเรา กล่องมากล่องมีอะไรครับเปิดไม่ได้ต้องหาย่อ ครับเพราะเราไม่ได้เป็นสายย่อนะครับโอเค อ่ามีกล้องสองทางกุยเอ้ยกล้องสองทางไกล แล้วก็มีอานม้ามาหนึ่งอัน แล้วก็เจ้ากล่องนะครับผมก็จะขุดมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเฮ้ยระลึกพูดผิดนะครับโอ้โห โอเคมานี่ มานี่เรามาเก็บของก่อนดูดิโหบ้านของผมนะครับ โหจะกลายเป็นสวนสาธารณะไปแล้วนะครับโอเคทีนี้เราเก็บสมุดไว้นะครับดูได้ของอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเก็บอย่างรวดเร็วเหมือนแฟลชป๊อปป๊อปเก็บฐานสโนมารีเอ้ยไม่ใช่พูดผิดนะครับโอเค ฐานปุ๊บปั๊บปั๊บที่เก็บเวลฐานมีนี่แล้วก็อ่านมาโอเคเรียบร้อย โอ้แล้วดูโอ้ดูดิบ้านผมนี่เต็มไปด้วยนะครับหลายอย่าง แต่ว่าโอ้ยจะขี่อูฐทำไมเนี่ย โอเค โอเคทอง ไม่ธรรมดา โอ้โหฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ โอเค โอ้แล้วเพิ่งจะบินผ่านทำไม อย่าบินผ่านอืมอืมอย่าบินผ่านคนจะขุดลงขุดแร่ โอเคผึ้งข้างในนั้นน่าจะตาแดงไปหลายตัวเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเฮ้ย NPC เฮ้ยมี NPC แล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหหมายากัดนะโอ้ยนี่ไง NPC สวยมีชาวบ้านแล้วครับเราอยากให้มันเป็นอาชีพอะไรนะครับเราสามารถทำให้มันได้หมด มันเป็นอาชีพนี้เพราะว่ามันมีโต๊ะคราฟอยู่ข้างล่างนะครับโอเค อุ้ยถือว่าดีนะครับที่มี NPC ออกมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษา NPC ไว้อย่างสุดชีวิตนะครับ ปั๊บออกมาดิ โอเค NPC ครับมีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยบักบัก โอเค NPC ไม่เดินไปไหนเลยนะครับ หลังจากนี้ แล้วถ้าเราตี NPC จะเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้น ขุดทาง NPC ดีกว่า โอ้โห ดูดิ เราเจอ NPC แล้วครับท่านผู้ชม เราต้องเก็บไว้ สวยงาม ออกมานี่มานี่ อ่า ออกมา ออกไปดิ ไม่เดินเลยเหรอ ไม่คิดจะเดินเลยเหรอ อ๋อ เราต้องมีเตียงนอน แล้วมีขนแกะไหม มีขนแกะไหม แล้วมีขนแกะไหม ขนแกะ แล้วมีขนแกะไหม อย่าบอกนะไม่มีขนแกะ เราเล่นมาตั้งนานไม่มีขนแกะ ฮะ นี่อะไร หิมะ เนี่ย หิมะ เนี่ย ไม่มีขนแกะสักตัว โอ้โห ชีวิตนี้ โอ้โห ไม่มีเตียงนอนเตียงนอน โอ้โห นี่ผมไม่เคยหลับไม่เคยนอน เอ้า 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 เอ บี ซี ผม เอ้า เอ้า เอ บี ซี ผมหาย โอ้ย เอาตายแล้วเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม เอ บี ซี ผมหายไม่นะ มันจำเป็นต่อผมมากครับ เพราะมันจะเปลี่ยน อ่า นี่ไง โอ้ แล้วดู Enderman มาขโมยบล็อก โอเค นี่คือ NPC นะครับ อ่า มาดูกันว่ามีอะไรแลกบ้าง โอเค โง่ แล้วก็มีแต่สมุด โอ้โห ชีวิต โอเค คุณต่อไปกันเถอะ อ่า แล้วก็วางบล็อกกลับมาคืนนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อย โอ้ มี NPC นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยหาสร้างอุปกรณ์เพื่อแลกของดีๆจาก NPC นะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เจอแล้วครับ ไม่ได้เจอจากกล่องครับ เจอจากการขุดแล้วก็พบเจอ หรือว่าฟ้าชะตาลิขิตมาให้ <coughs> อ๋อ เจ็บคอมาก โอเค มาต่อ เหล็กทอง หินทอง หิน แล้วก็ อืม ตัวเหล็ก ไม้ โอเค โอเค สวย ขุดนะครับ ขุดต่อไป ขุดต่อไป ขุด ดิน แมว แคทแมวครับ สีดำ แมวตัวสีดำนะฮะ นี่ เฮ้ย เพชรอีกแล้ว เราจะมีเพชรหกสิบสี่หรือไม่ เราห้ามใช้เพชรเด็ดขาด ตอนเริ่มต้นนะครับ เรามีเพชรเยอะมาก แต่เอาไปคราฟชุดเกราะหมดนะครับ โอเค นี่สวย สวยงามพระรามเก้า อุ้ย กล่อง สวย นี่เพชรหกสิบแล้วครับ เจอที่ตายเกิดอีกแล้ว เก็บให้หมด โอ้ ไม่เป็นไร ทุบเลย ครับ เพิ่มความเร็วในการขุด ปอก มากระดูกออกไปดี ที่มีเยอะแยะ โอ้โห ยังยังไม่อยู่ สวย ถ่าน ไม้ โอเค ปึ๊บ อ่า ดิน ไม้ โอเค ทาน เลสโตโอ้โหบล็อกนี่อีกแล้วบล็อกที่ขุดนานมากๆครับใช้เวลาขุดไม่เกินสามสิบวิบล็อกนี้ ปั๊บ นะได้ดินสวยทอง เฮ้ยเฮ้ย NPC เฮ้ยเฮ้ยสวยอย่าอย่าตาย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  เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ NPC แม่มดแม่มดแม่มดโอ้โห จะตาย ไม่อยากนะ ไม่นะเจ้าหมา กินแซนด์วิช แซนด์วิชเล็กตัน กินไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เนื้อ ไม่นะเจ้าหมา เจ้าหมา เจ้าหมา โอเคดีนะครับไม่ตาย ส่วนม้าผมตายไปซะ ผมมีม้าเยอะมีแต่ผมมีหมาน้อย แบตคุณเหลือยี่สิบกรุณาชาร์จแบต โหนึกว่า NPC ร้องมัน NPC เลยโหสับปล่อย สุดท้ายเป็นแม่มด โอ้งี้ไว้ใจไม่ได้ละ ขุดต่อไป ปั๊บอ่าเรียบร้อย เรียบร้อยอืม นี่เรียบร้อยแล้วเราก็ขุดต่อไป อ่ะจบคลิปเพียงนี้ดีกว่านะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นเฮ้ย NPC เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟิวสโมกด้วยครับบ๊ายบาย NPC NPC โอ้ไม่ใช่ NPC โอ้